ด้านดมิทรี โลโกซิน หัวหน้าสำนักงานอวกาศ รอสคอสมอสของรัสเซียได้ออกมากล่าวเตือนว่า การคว่ำบาตรรัสเซียของบรรดาชาติตะวันตกอาจจะส่งผลกระทบให้สถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ISS ที่โคจรอยู่ในห้วงอวกาศร่วงลงมาได้ เพราะว่ารัสเซียที่ให้บริการแก่สถานี ISS ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ไขวงโคจรของสถานี ISS ในห้วงอวกาศอย่างถูกต้อง โดยเฉลี่ย 11 ครั้งต่อปี รวมไปถึงการช่วยหลีกเลี่ยงเศษซากอวกาศ นอกจากนี้เขายังแสดงแผนที่ตำแหน่งสถานีอวกาศ ISS ที่มีน้ำหนักมากถึง 500 ตัน ว่าอาจจะร่วงตกลงสู่ทะเลหรือบนบกได้ แต่ชี้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะตกลงในรัสเซีย พร้อมกับเรียกร้องให้ชาติตะวันตกยุติการคว่ำบาตรรัสเซีย ส่วนทางองค์การนาซาของสหรัฐย้ำนะคะว่านาซากำลังพยายามหาทางที่จะทำให้สถานีอวกาศ ISS โคจรต่อไปโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัสเซียค่ะ